สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับให้ดูนะครับเลขเด่นในแต่ละหลักนะครับถ้าสูตรไหนผ่านเดี๋ยวงวดหน้านะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาสอนนะครับไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมอพยพนะครับ ทางการบอกให้เตรียมอพยพภัยสงครามนะครับ ก็รีบๆทำให้ดูนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับอาจจะเป็นบนอาจจะเป็นล่างอาจจะเป็นหลักไหนก็ช่างนะครับ เรามาเริ่มนะครับ รัฐบาลงวดวันที่1ตุลา68นะครับเรามาเริ่มที่หลัก10นะครับอันนี้คือ10บนนะครับเป็นเด่น4ตัวนะครับ อันนี้เดินมาแล้ว23งวดดูด้านล่างนะครับ เข้ามาแล้ว23งวดนะครับ6 4 6นะครับข้างล่าง58หลัก10บนนะครับ2 4 6 8นะครับ เข้าเลข4นะครับในงวดนี้นะครับ ก็ นี่คือเลขเด่นนะครับ0 2 4 6นะครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่24นะครับ ถูกมาแล้ว23ครั้งนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุด23ครั้งนะครับ ไปใบต่อไปเลยนะครับแบบรีบๆมาต่อกันที่หลักร้อย2ตัวนะครับ เดินมาแล้ว16งวดดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เด่น3กับ0นะครับ งวดที่แล้ว9กับ6นะครับ เข้าเลข6เนาะหลักร้อยนะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่17นะครับ ถูกต่อเนื่องนะครับ16งวดนะครับ ใบต่อไปนะครับมาต่อกันที่เด่นบนทุกหลักนะครับอันนี้เป็นเด่น6ตัวมาครบ3ตัวบนนะครับ ดูด้านล่างนะครับ มันเดินมาแล้ว19งวดนะครับถ้างวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่20นะครับ นี่นะครับ งวดที่20โอ้ลำดับที่20ทำเดินต่อนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ9 0 1 3 4 6นะครับดูอดีตด้านบนนะครับ ที่ออก6 4 6นะครับ นี่4กับ6นะครับมาครบเลยนะครับ ถูก19ครั้งนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุด19ครั้งนะครับ อันนี้คือสูตรมาครบแต่ผมเดาว่ามาไม่ครบแน่นอนนะครับ ใบต่อไปเลย มาต่อกับแต้มรวม10หน่วยบนนะครับ แบบเด่น5ตัวนะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้ว44งวดนะครับทั้งงวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่45ดูด้านล่างนะครับ เห็นนะครับงวดที่45ถ้ามันเดินต่อนะครับ แต้มเด่นก็คือ5 7 8 2 4นะครับ งวดที่แล้ว2ตัวบนเนาะ4 6แต้มรวมก็คือ0นะครับนี่นะครับแต้มรวมคือ0ถูก44ครั้งถูกต่อเนื่องมากที่สุด44ครั้งนะครับ ไปต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือเด่นบนทุกหลักนะครับแบบมาครบนะครับ2สูตรนะครับนี่สูตรที่1นี่สูตรที่2นะครับ ทางขวามือเลขชนนะครับเป็นสูตรเด่น7ตัวทั้ง2สูตรเลยนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับเลขเด่นเลขชนนะครับ ซ้ายมือสูตรที่1นะครับ3 4 5 6 7 8 9นะครับ ขวามือสูตรที่2 3 4 8 9 0 1 2นะครับ อันนี้คือสูตรแบบมาครบ3ตัวบนนะครับและดูขวามืออีกทีนึงนะครับคือเลขชนนะครับชนทั้ง2สูตรนะครับ3 4 8 9นะครับ ก็ไม่น่าจะมาครบนะครับแต่เดาว่า มาอย่างน้อย1ตัวนะครับไปใบต่อไปเลยนะครับ มาต่อกับเด่น10หน่วยล่างนะครับ เป็นเด่น2ตัวมาตัวนะครับเดินมาแล้ว25งวดให้ดูด้านล่างนะครับงวดที่26นะครับ นี่นะครับงวดที่26ถ้ามาเดินต่อนะครับจะเป็นงวดที่26มันเด่น7กับ0เด้อ งวดที่แล้ว เด่น5กับ8นะครับมันออก58เลยนะครับ ถูกทั้ง10ถูกทั้งหน่วยนะครับ เดินมาแล้ว25งวดนะครับถูกต่อเนื่อง25ครั้งนะครับ ไปใบต่อไปเลยนะครับ มาต่อกับเด่น10ล่างนะครับเด่นแบบ5ตัวนะครับสูตรนี้เดินมาแล้ว40งวดนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ ทางงวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่41นะครับเลขเด่นก็คือ2 5 7 9 0นะครับ ถูกมาแล้ว40ครั้งนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุด40ครั้งนะครับ ไปใบต่อไปเลยนะครับ มาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นแบบเด่น1ตัวนะครับ อันนี้เข้ามาแล้ว21งวดนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ถ้างวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่22นะครับ เด่นบนทุกหลักเด่น9นะครับ ถูก21ครั้งนะครับก็คือ21งวดนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุดนะครับ21ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เด่นบนทุกหลักนะครับแบบ1ตัวนะครับ เดินมาแล้ว21ครั้งนะครับ21งวด ถ้างวดวันที่1เดินต่อก็เป็นงวดที่22เด่นเลข4นะครับ เข้าต่อเนื่อง21ครั้งนะครับ21งวดนะครับ ใบต่อไปเลยนะครับมาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นเด่นแบบ3ตัวนะครับเดินมาแล้ว50งวดนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับทางงวดวันที่1เดินต่อจะเป็นงวดที่51เลขเด่นก็คือ350นะครับ ถูก50ครั้งถูกต่อเนื่องมากที่สุด50ครั้งนะครับ ใบต่อไปเลยนะครับมาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นเด่นแบบ4ตัวนะครับสูตรนี้เดินมาแล้ว104งวดนะครับดูด้านล่างนะครับ นะครับ ถ้าวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่105นะครับซึ่งเลขเด่นก็คือ7890นะครับ ถูกมาแล้ว104ครั้งนะครับ104งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับถูกต่อเนื่องนะครับมากที่สุด104ครั้งนะครับ ใบต่อไป มาต่อกับเด่น110นะครับเป็นเด่นแบบ3ตัวนะครับเข้าต่อเนื่อง36งวดนะครับ นี่นะครับดูด้านล่างนะครับ งวดวันที่1ตุลาถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่31นะครับ ซึ่งเลขเด่นก็คือ827นะครับถูกมาแล้ว36ครั้งนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุด36ครั้งนะครับเมื่อที่แล้วเด่น594นะครับก็เข้าหลัก10นะครับเลข4นะครับ มันออก46นะครับ ไปต่อไปเลยนะครับมาต่อกับ10หน่วยบนนะครับเป็นเด่นแบบ2ตัวนะครับ เดินมาแล้ว25งวดนะครับให้ดูด้านล่าง ทางงวดวันที่1เดินต่อจะเป็นงวดที่26นะครับซึ่งเลขเด่นก็คือ8กับ2นะครับ ถูก25ครั้งนะครับถูกต่อเนื่องมากที่สุด25ครั้งก็คือ25งวดนะครับ ไปต่อไปนะครับมาต่อกับเด่น10หน่วยบนนะครับเป็นเด่นแบบ3ตัวนะครับเข้าต่อเนื่อง37งวดนะครับทั้งงวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่38นะครับดูด้านล่างนะครับเด่น580นะครับก็ลองพิจารณากันเองเด้อ ถูกต่อเนื่องนะครับ มากที่สุด37ครั้งนะครับ ใบต่อไปนะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับ มีอยู่2สูตรนะครับสูตรที่1สูตรที่2และเลขชนนะครับ เป็นสูตรเด่น5ตัว2สูตรเลยนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับสูตรนี้เดินมาแล้ว37งวดนะครับ ทั้งงวดวันที่1เดินต่อนะครับ1ตุลานะครับจะเป็นงวดที่38นะครับ นี่สูตรที่1นะครับ5 6 7 8 9นะครับต่อมาสูตรที่2 0 3 5 6 7นะครับและให้ดูขวามืออีกทีหนึ่งนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข5 6 7นะครับ ลองพิจารณากันเองนะครับใบต่อไปนะครับต่อกับแต้มรวมนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับเป็นแบบเด่น7ตัวนะครับ เดินมาแล้ว65งวดนะครับถ้างวดวันที่1เดินต่อจะเป็นงวดที่66ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับงวดที่66วันที่1ตุลานะครับ เลขเด่นก็คือ4 7 8 9 1 2 3นะครับอันนี้คือแต้มรวมนะครับ สมมุติงวดที่แล้วออก6 4 6เนาะ บวกกันก็ แต้มรวมก็คือ6นะครับนี่นะครับเข้านะครับ6บวก4เท่ากับ10นะครับตกเลข0ก็เหลือเลข6ตัวเดียว ดังนั้นแต้มรวมก็คือ6นะครับ เข้าต่อเนื่อง65ครั้งนะครับ ไอ้65งวดนะครับเอาใบต่อไป อันนี้แบบ มาครบ3ตัวบนนะครับ เป็นเด่น8ตัวนะครับ มันเข้ามาแล้ว43งวดนะครับ ให้ดูด้านล่างเด้อทางงวดวันที่1ตุลาเดินโต จะเป็นงวดที่44นะครับ นี่นะครับ งวดที่44วันที่1ตุลานะครับ มาครบ3ตัวบนนะครับเด่น1 2 4 5 7 8 9 0ผมชอบสูตรนี้นะครับ น่าจะมาครบอยู่ เด่นทั้ง8ตัวนะครับ ลองพิจารณากันเองนะครับถูกตัวเนื่อง43ครั้งนะครับ ใบต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะครับเด่น2ตัวล่างแบบมาครบนะครับ มีอยู่3สูตรนะครับและมีเลขชนด้วยนะครับอยู่ขวามือครับเป็นสูตรเด่น7ตัวนะครับ มาครบ2ตัวล่าง36งวดนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับทั้งงวดวันที่1เดือนต่อจะเป็นงวดที่37นะครับ นี่นะครับ37เลข37นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม ครับแสดงว่าวันที่1ตุลานะครับ สูตรที่1นะครับ801 3456สูตรที่2 901 4567สูตรที่3 2 3 4 5 6 9 0นะครับ และ ให้ดูขวามืออีกทีหนึ่งนะครับคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับ0 4 5 6นะครับ น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวไม่น่าจะครบเนาะ มันเข้ามาแล้ว36งวดนะครับ งวดที่1เดินต่อจะเป็นงวดที่37ไปใบต่อไปเลยนะครับ มาต่อกับ10หน่วยบนนะครับเป็นเด่นคู่คี่แบบ5ตัวนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว95งวดนะครับ ถ้างวดวันที่1ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่96นะครับให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับถ้างวดที่1เดินต่อจะเป็นงวดที่96นะครับเลขเด่นก็คือ6 8 9 2 4นะครับ เดาว่ามาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ถูก95ครั้งนะครับถูกตัวเนื่อง95ครั้งก็คือ95งวดนะครับ ใบต่อไปเลยนะครับ มาต่อกับแต้มรวม10หน่วยบนนะครับ เป็นสูตร7ตัวนะครับอันนี้คือแต้มรวมนะครับ เดินมาแล้ว81งวดนะครับให้ดูด้านล่างงวดนี้นะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่82นะครับ แต้มเด่นก็คือ3 5 6 7 8 9 0นะครับ งวดที่แล้วก็ ถูกแต้ม0เนาะนี่เลขแต้ม0มันออก46นะครับนี่46ถูก81ครั้งนะครับถูกต่อเนื่อง81ครั้ง81งวดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับจดใส่สมุดเด้อผมอาจจะไม่ได้เรียงนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับรีบ นะครับเพื่อ จะได้อพยพนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นพิเศษนะครับถ้า FC ชอบสูตรไหนอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขออย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ